เราจะคุยกันในเรื่องของโหนกระแสวันนี้ไม่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ ละเอียดอ่อนเรื่องเกี่ยวกับเด็กด้วยนะ เข้าใจป่ะ มันต้องระมัดระวังมากอะพี่มันพูดแบบสนุกปากไม่ได้เพราะเราจะต้องคุยกันแบบให้มันแบบ ไม่เลยเถิดเพราะว่า สิ่งที่ผมกำลังจะพูดหรือไลฟ์สดอยู่ตอนนี้มันจะเป็น digital footprint ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเด็กทั้งสองคนเนี้ยเขาจะได้มาดู กลับมาดูในสิ่งที่ผมพูดหรือเปล่าต้องบอกแบบนี้นะ คือเราไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบตัวเราอะ เราต้องรับผิดชอบ ตัวของเด็กด้วยนะ พี่ตุ๊ตู่สวัสดีครับพี่คาบูชิโน่หวานน้อยสวัสดีครับ นะฉันคือเรื่องเกี่ยวกับความรักผมจะไม่ยุ่งแต่ผมจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของความรับผิดชอบมากกว่า นะ มันเป็นเรื่องเจ็บปวดนะผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย มันพยายามประคับประคอง โดยที่รู้ทั้งรู้นะว่าสามีเปลี่ยนแปลงไปเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการ เรื่องเกี่ยวเพศสภาพอะเอาบอกแบบนี้แล้วกันนะมันน่าจะเป็นอะไรที่มันชัดเจนนะ แต่ สิ่งที่เขาต้องการก็คือเขาอยากจะประคับประคองให้ ลูกเนี่ยไม่ได้ขาดไง คือมีครอบครัวที่ครบเพราะว่าชีวิตเขาเนี่ย ไม่ได้มีคุณพ่อไม่มีแม่มาตั้งแต่เด็กๆเข้าใจป่ะต้องไปอาศัยอยู่กับญาติอย่างเงี้ยผมเข้าใจนะเข้าใจ feel ที่ตัวของ น้องผู้หญิงคนเนี้ย เขามาเล่านะ โคตรแข็งแรงเลยนะแข็งแรงแข็งแกร่ง มีความเป็นแม่จริงๆอ่ะนะซึ่งโหผมอยากให้แม่แตงโมดู วันนี้มากอะนะจริงๆนะจริงๆอยากให้ดูมากเลย คือพี่คิดดูนะเว้ย ผมเป็นผู้ชายเองนะ ผมมีความเป็นพ่อได้ประมาณหนึ่งนะ คือมีความเป็นพ่อแบบ ให้กับลูกผมอะได้ประมาณหนึ่ง นะแต่ผมก็เชื่อว่าถ้าวันหนึ่งผมต้องโดนสภาพแบบนั้นหรือเป็นสภาพแบบน้องผู้หญิงคนนี้ผมก็คงทำได้ เหมือนกับน้องผู้หญิงคนนี้เหมือนกันนะ คือผมเชื่อว่าความรักอะ มันจะชนะทุกอย่างอะ ความเหนื่อย มันเหนื่อยไม่ได้อะต้องบอกแบบนี้ แล้วพี่คิดดูอะ ผู้หญิงคนนี้ต้องผ่อนบ้านเดือนละ 19,000 ผ่อนบ้านเดือนละ 19,000 เป็นพนักงานออฟฟิศ ลูกสองคน โหได้ยังไงวะ ต้องยังไงวะ มัน คือพี่หนุ่มอะ ยังคิดในการหาวิธีช่วยเหลือ น้องคนนี้ ลำบากเลยอะพี่เหมียววดี ผมยังไม่เห็นเสียงแห่งความอ่อนแอของผู้หญิงคนนี้นะ ทุกวันที่ไม่ต้องอ่านแชท สามีตัวเองอ่ะ พี่คิดว่ามันยังไงวะ ต้องถามคำนี้ถ้าเกิด เอาบริบทเนี้ยมาเป็นตัวเราอ่ะ ต้องยังไงวะ เดี๋ยวก็พูดไม่ถูกนะเดี๋ยวฟังแล้วเดี๋ยว เศร้านะ ผมดูตลอดผมไม่ได้หยุดเลยนะผมนั่งดูแล้วนั่งฟังแล้วก็แบบ ทำไมกูเศร้ากับเรื่องราวเหล่านี้จังวะคือผมไม่ได้เศร้าว่าสามีเขา ไปมีคนใหม่และเปลี่ยนเพศสภาพนะ ผมเศร้าในการดำรงชีวิตของผู้หญิงคนนี้ ทำงาน ขับไรเดอร์ กลับมา pre-order อาหารตามสั่ง ถ้าไม่มีหัวใจความเป็นแม่ที่ใหญ่พอแม่งทำไม่ได้นะมึง มันไม่ได้ใหญ่พอมันต้องใหญ่มากเลยนะกูจะบอกให้ มันต้องใหญ่มาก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  พูดไม่ถูกหรอ กูพูดไม่ถูกนะ คือ เนี่ยลูกหลานเราที่อายุ10 ขวบอะดูไว้นะลูกของน้องคนเนี้ย มันต้องอยู่ลำพังกัน2 คนอะ พี่มันต้องเลี้ยงน้องอะ น้อง5 ขวบพี่10 ขวบ หดหูนะ มันไม่ใช่เรื่องสนุกนะเว้ยแม่งเป็นเรื่องที่หดหูนะเว้ยกูจะบอกให้ ใช่ คือเด็กมันเขียนจดหมายถึงพ่ออ่ะ ผมอยากจะให้ผู้ชายเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาดูรายการนี้อยู่ ดูรายการโหนกระแสอยู่ เชื่อเหอะ ผมว่าผู้หญิงคนนี้ ใจมันเกินกว่าที่คุณคิดเยอะแล้ว กลับมารับผิดชอบกลับมาอยู่กับลูก นะผมเชื่อว่าณวันนี้สถานะของการเป็น สามีภรรยามันไม่มีหรอก แต่สถานะของความเป็นพ่อเนี่ย มันตัดไม่ได้นะเว้ย มันตัดไม่ได้นะเว้ย มึงเป็นพ่อแล้วมึงต้องเป็นพ่อทั้งชีวิตเว้ย มึงจะเปลี่ยนเพศสภาพเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ความเป็นพ่อไม่คือพ่อทั้งชีวิตพี่แหม่มบัดดี สงสารว่ะจริงๆโคตรสงสารเลยอ่ะ มันแบบ มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ขอบคุณ สังคมจังเลยที่ยังมีผู้หญิงแบบนี้อยู่อ่ะ ยังเป็นแบบ ผู้หญิงที่แบบ กล้าพูดเลยว่า ใช้คำว่าแม่ได้สมบูรณ์แบบมากอะ แล้วผมก็สามารถให้คำว่าแม่เนี่ยกับผู้หญิงคนนี้ได้สมบูรณ์แบบด้วย สวัสดีจ้ะพี่อารี พี่ จะอ่านว่าอะไรวะกรีกรีเหรอ พี่ว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อลูกแทบจะไม่นั่นแหละ ไม่มีหรอกพี่แขก พี่เชื่อเดีย ในความแข็งแรงแข็งแกร่งขนาดไหน ต่อให้ทำงานเหนื่อยขนาดไหน ไม่มีทางเรื่องแบบ ไม่มีทางลืมเรื่องเศร้าๆได้หรอกพี่ พี่เชื่อดิเหอะ ไม่มีทางหรอก ทำงานก็คือทำงานหาเงินพี่แต่เรื่องเศร้าในชีวิตแม่งคือเรื่องเศร้าจริงๆพี่ แต่เขาคงไม่แสดงออกให้ใครเห็นหรอก ผมว่าเขาแม่งโคตรแข็งแรงอะ แล้วกูมั่นใจว่าแม่งแข็งแรงกว่าใจกูอีกอะ พี่เวลา พี่คิดเล่นๆนะ ถ้าวันเนี้ย กูก็ไม่อยากจะพูดว่ะ จริงๆนะเนี่ย ไม่อยากพูดไม่อยากพูด ไม่อยากพูด เอาเป็นว่า ขออนุญาตไม่พูดดีกว่า น่าจะดีกว่า คือมัน สะเทือนใจเหมือนกันนะ สงสารเนี่ย สงสารจับใจเลยจริงๆเลย นั่งดูเนี่ยแม่งมีคำว่าสงสารอยู่เต็มสมองเลย สงสารมาก สิ่งเดียวที่ตอนนี้ที่อยากทำคือไม่อยากให้น้องผู้หญิงคนนี้แม่งขับไรเดอร์เลยอะ จริงๆ ไม่อยากให้ขับเลย กลัว จริงๆผมกลัว จริงๆไม่อยากให้ขับไรเดอร์ไม่อยากให้แบบ ต้องออกไปเสี่ยงอันตรายอะ แต่คนเราแม่งเลือกไม่ได้นะมึง มันเลือกไม่ได้จริงๆนะกูจะบอกให้นะ บางคนอาจจะเลือกได้แต่เขาไม่มีทางเลือกอะ อันนี้แม่งแบบ เฮีย แล้วแม่งก็ต้องมาเกิดกับคนดีๆนะกูไม่เข้าใจเหมือนกัน เรื่องราวพวกเนี้ย ทำไมคนชั่วๆคนเลวๆมันไม่ไปเกิดมันต้องมาเกิดกับคนแบบเนี้ยกูก็ไม่เข้าใจ เหมือนบางครั้ง สวรรค์ก็แกล้งเหมือนกันนะ คือไม่ต้อง ทดสอบอะไรเยอะหรอก คนดีๆอ่ะทำไมต้องทดสอบเยอะใช่ไหมแต่ผมเชื่ออย่างนึงนะ หลังจากที่เขาออกโหนกระแสแล้วอ่ะชีวิตของเขาจะดีขึ้น คุณภาพชีวิตเขาจะดีขึ้นผมเชื่อแบบนั้นนะ มันน่าจะถึง จ้าสวัสดีจากพี่หมูครับนะครับ เรื่องด่วนใช่ไหมได้ครับได้ครับ นะ คือเดียแค่รู้สึกว่าแบบ ไม่รู้ว่าเด็กเขาพูดไม่ออกนะ พูดไม่ถูกอะเอาไว้ง่าย คือไม่ได้มีความ รู้สึกอะไรกับ เรื่องที่ เขาไป มีชู้โดยที่เปลี่ยนเพศสภาพนะแต่รู้สึกว่า ไอ้ที่หัวใจความเป็นพ่อมึงหายไปไหนวะ เนี่ยแม่งคือสำคัญนะหัวใจความเป็นพ่อมึงอยู่ไหนวะมึงปล่อยให้ผู้หญิงคนหนึ่งแม่งดูแล ลูกมึงสองคนโดยที่มึงไม่กลับมาเหลียวแลเลยเหรอวะมันไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่วะ มันไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่อ่ะ จริงๆมันแบบ แม่งเป็นเรื่องที่แบบ เหมือนไม่มีอะไรนะแต่ถ้าเกิดคนได้ดูโหนกระแสจริงๆคุณจะรู้เลยว่าแม่งแบบ แม่งมีพลังของความเป็นแม่อยู่ เต็มรายการเลยอะ ใช่ไหม จริงๆมันแบบบางครั้ง กูว่ากูก็เป็นคนพูดเก่งนะแต่กูก็ไม่รู้จะมีคำพูดไหนมาบรรยายได้เนี่ยคือพลังของความเป็นแม่มันเยอะจนกูแม่งบรรยายไม่ถูก สงสารเรื่องหนี้สิน สงสารเรื่อง การใช้ชีวิตแต่ละวัน แม่งมานั่งคิดนะ ถ้าวันหนึ่งออกไปขับไรเดอร์แล้วแม่งไม่ได้กลับมาทำไมวะ นี่ไม่ได้แช่งนะเว้ย ทุกอย่างแม่งเกิดขึ้นได้หมดอะ อยากจะบอกหรืออยากจะให้ใคร ที่แม่งสามารถช่วยเหลือน้องมันได้ อย่างแรกอยากให้น้องมันเนี่ย หยุดขับไรเดอร์ก่อนอย่างสองคือใครน่าจะมี หรือใครน่าจะดูเกี่ยวกับเรื่องของเคสน้องส้มเนี่ย นะ ผ่อนผันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ หนี้สินก่อนได้ไหมอะไรเงี้ย ขอความกรุณาของคนที่แม่ง กำลังเป็นเจ้าหนี้ของ น้องคนนี้จริงๆนานๆนะเว้ยที่เวลาดูโหนกระแสแล้วแม่งจะเจอความรู้สึกแบบเนี้ย ทำไมกูถึงรู้สึกได้ขนาดนี้ก็ยังงงๆอยู่เลยนะแต่พูดตรง เจ๊เองเจ๊หวัดดีเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จแล้วเจ๊โทรหาเดี๋ยวใช่ไหม เจ๊กุ้ง นะ ไม่ได้คุยกับเจ๊นั่นเลยเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จเดี๋ยวโทรหาเจ๊ นะได้เลยเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จแล้วเดี๋ยวทักไปนะ จริงๆ ก็ไม่รู้อะขอให้พระคุ้มครองขอให้พระคุ้มครอง น้องคนนี้นะ เรื่องใหญ่และด่วนใช่ไหม ได้จัดเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบโทรหาเลย นะน้องพลอยสวัสดีจ้ะ ไม่พี่กุ้งทักเดียวไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวได้ไม่ต้องค้นหา นะพี่กุ้งทักเดียวไว้ก่อนนะเลย นะ ก็เนี่ยมีไม่กี่อย่างอะอยากให้ทางเจ้าหนี้ของทางน้องเขาเนี่ย ช่วย บรรเทาหนี้ให้นิดนึงแล้วกันคือผมเชื่ออย่างหนึ่ง ในเคสของน้องคนนี้ ถ้าเกิดเขาได้มีอากาศหายใจผมว่าเขาเดินได้ เขาเดินได้เชื่อผม ถ้าเขามีโอกาสหายใจนะ ไม่ให้เขาน็อกน้ำนะ คือถ้าเกิดเขาทำมาได้ขนาดนี้กูขอหลังคาให้เด็กสองคนนี้อยู่เหอะจริงๆ บินจ้ะบินสองบินเลยสงสารผู้หญิงที่สู้ชีวิต พี่ดาวไม่สงสารผู้ชายที่สู้ชีวิตเหมือนเดียบ้างเหรอเดียก็สู้ชีวิตนะเว้ย จริงๆนะพี่ดาวผมก็คือคนหนึ่งที่สู้ชีวิตนะเว้ย พี่คิดดูนะเว้ยหลังจากไลฟ์สดเสร็จทุกครั้งอ่ะ พี่รู้ป่ะ ผมต้องมานั่งดื่มเบียร์ผมต้องมานั่งแบบ กินกับข้าว แล้วก็ด่าอีเตยพี่ดูความน่าสงสารของผมเนี่ย พี่ดาวบอกว่าไอ้สารเลว น่าสงสารตรงไหนมึง มึงมันน่าสงสารตรงไหน เนี่ยพอพี่ดาวพิมพ์มาแบบนี้แล้วกูก็ต้องมาเล่นมุกอย่างเงี้ย เดี๋ยวกูก็เข้าไม่ถูกเลย พี่ดาวมาเป็นความผิดของกูใช่ไหมไอเดีย <laughs> ผมพยายามดึงอารมณ์ออกมานะผมขอโทษทีนะ ผมพยายามดึงอารมณ์ออกมาเฉยเพราะว่าผมรู้สึกว่าเมื่อกี้เนี้ย ผมกำลังอยู่ในโหมดหนึ่งแล้วอะเดี๋ยวไม่อยากอยู่ในโหมดเมื่อกี้เนี้ยพี่เข้าใจเดี๋ยวพูดป่ะ เดี๋ยวไม่อยากอยู่ในโหมดเมื่อกี้นี้ คือโหมดเมื่อกี้นี้เป็นโหมดที่ ถ้าผมไม่ move on ออกมานี่ เดี๋ยวผมเศร้าแน่ๆนะขอโทษทีนะอย่าว่ากันนะ คือไม่ได้ที่จะแบบกวนหรือจะอะไรนะแต่พอดีว่าผมกำลังอยู่ในโหมดเมื่อกี้ผมต้อง move on ออกก่อน คือถ้าเกิดผมไม่อยู่ในโหมด ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวผมเศร้าแล้วผมจะทำอะไรไม่ได้เลย คือมันเหมือนผมอะเอาความรู้สึกผมไปจมแล้วสงสารไอ้น้องคนนี้จน ดึงกลับมาไม่ได้เดี๋ยวมันจะนั่นนะขอโทษทีขอโทษทีแต่ก็จะบอกนะ คนที่ กำลังเป็น แม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่ มันมีผู้หญิงคนหนึ่งอะ ผมไม่รู้นะว่าเขาลำบากกว่าเราหรือเปล่าแต่เชื่อดิเหอะ คุณเป็นแม่ที่ดีได้ ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งทำได้คุณทำได้ คุณเชื่อเดีย นะ มีใครเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไหม มีไหมเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ย200กว่าคนมีไหม คือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลยตอนเนี้ยเป็นเหมือนน้องส้มอย่างเงี้ยมีไหมไม่ต้องถึงลำบากถึงน้องส้มนะ พี่ลุงกินน้ำสวัสดีครับ พี่แขกอ่ะพี่แขกแม่เลี้ยงเดี่ยวเนอะ พี่สิริธร นะ น้อง จะเป็นพี่ในชีวิตเนอะ เป็นค่ะ คุณยายน้องปิงปิงก็เป็นเนาะ นะ พี่เปียบุญสวัสดีค่ะนี่ใครอ่ะ มีค่ะใครวะมูลอะไรวะเนี่ย หาแฟนยังไม่ได้เลยนะมีค่ะอภัพลักษณ์นะ นะ นะ แม่เลี้ยงเดี่ยวใช่ไหม เหตุผลของการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ จริงๆนะ เป็นค่ะนี่อีพีเล็กก็เป็น นะ สาเหตุของการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเข้าใจอยู่นะ แต่การเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยคุณรู้ว่าคุณจะได้อะไรกลับคืนมา คุณรู้ว่าถ้าเกิดคุณเชื่อผมนะ ถ้าคุณเชื่อผม ผมจะบอกให้ว่าคุณได้อะไรกลับคืนมานะ แต่ไม่รับเลี้ยงคนเดียวนะ สารแหน่ได้อีเจ๊สารแหน่ได้ไง เหนื่อยค่ะแต่ไม่ท้อ คืออะไรวะ เหนื่อยแต่ไม่ท้ออ๋อหมายถึงว่าดูแลลูกใช่ไหม เดี๋ยวก็จะบอกแบบนี้ ถ้าเชื่อเดียวนะ สมมติเราเจอความรู้สึกคือ เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยสาเหตุที่ สามีไปมีผู้หญิงอื่น สิ่งเดียวที่มึงจะได้กลับคืนมาคือสุขภาพร่างกายที่ดีและความสวยที่มากกว่าเดิม ในสถิติของการหย่าร้างหรือเหตุผลของการหย่าร้าง ในการนี้ผู้ชายมีคนใหม่ ผู้หญิงประมาณ 60% จะกลับมาดูแลสุขภาพตัวเอง กลับมาดูแลความสวยความงามมากกว่าเดิม ใช่ช่องใหม่จ้ะเข้าใจดีพูดไหม จ้า ว่า
แม่กลับแล้ว
จ้ะบอกแม่กลับเลยจ้ะเพราะกูลงไปข้างล่างไม่ได้แล้วนะขอบคุณบอกแม่ขอบคุณมาก นะ เข้าใจไหม ฉะนั้นคือ ผมจะบอกคุณได้เลยนะว่าคุณ จะได้ สิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่ามันจะกลับมาได้ ผู้หญิงทุกคนเนี่ยเวลามันโดนหักหน้าหรือมันโดนหักหลังเมื่อไหร่สิ่งเดียวที่มันเกิดขึ้นภายในใจคือ วันหนึ่งกูจะกลับมา สวยให้มึงดู นี่เรื่องจริงผมเจอมาเยอะแล้ว ผมเจอมาเยอะจริง และพอกลับมานะ คือไม่ได้กลับมาเพื่อสวยอย่างเดียวนะ กลับมาให้ผู้ชายแสนชั่วมาเสียดาย นี่เรื่องจริงนะ ผู้ชายบางคนเนี่ยพอกลับมาเจอเมียอีกครั้งหนึ่งตกใจนะ จริงๆและสิ่งหนึ่งไม่จะกลับมาทันทีคืออะไรป่ะ แม่งจะกลับมาง้อจะกลับมาทำเป็นผู้ชายแสนดีแต่ลืมไปว่าความชั่วลบล้างความดีณปัจจุบันไม่ได้นะเว้ย อันนี้เรื่องจริงนะ ฉะนั้นคือเวลาที่เราสูญเสีย ของ แย่ๆบางอย่างเราจะได้ของดีๆบางอย่างกลับมา เชื่อผม นะ การที่ไม่ได้มีผู้ชายชั่วๆคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในชีวิต ของเราและของลูกเราเนี่ยพี่จำไว้เลยว่าไม่น่าเสียดาย เราอย่าไปเสียดายคนไม่รักเรานะเว้ย เชื่อผม ฉะนั้นคือ เคสเนี้ยเคสวันเนี้ยเป็นเคสในโหนกระแสที่ผมบอกกับตัวเองได้ว่า ผมดีใจมากเลยที่เด็กสองคนเนี้ย มีแม่ที่เป็นแม่ที่สมบูรณ์จริงๆเป็นแม่ที่น่ายกย่องจริงๆนี่เรื่องจริงนะ ผัวที่ดีคือผัวใหม่ น่าจะเป็นนิยามที่ดีที่สุด นะ คือบางครั้งเนี่ยเดียพูดตรงนะ เราเป็นผู้ชายแต่สิ่งใดที่ผู้ชายทำแล้วมันไม่ถูกต้อง ผมไม่อวยนะ ไม่มาออกตัวว่าแม่งเพราะเราเป็นผู้ชายด้วยกันนู่นนี่นั่นไม่นะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะตอนนี้ลูกโตจบมหาลัยแล้วเห็นไหมโคตรเก่งเลย ใช่ไหม ลูกนะเว้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ก้อนเลือด นี่แหละผมชื่นชมทุกคนเลยผมบอกให้เลย ใครที่แบบ ที่สามารถดูแลเขาจนเขา เติบโตเป็นคนดีได้อะ นั่นแหละคือคนที่ผมแม่งโคตรนับถือเลย จริงๆนับถือจริงๆนะอันนี้พูดจากหัวใจจริงๆนะไม่ได้โกหกนะ เราแม่งต้องเข้าใจถึงบริบทก่อนนะ ไอตอนทำด้วยกันแต่เวลารับผิดชอบไม่มารับผิดชอบนี่กูรับไม่ได้นะ งั้นเนี่ยหายเข้าไปในกลีบเมฆเนี่ย แต่ผมเชื่อว่าอย่างหนึ่ง ผมเชื่อว่าพี่หนุ่มน่าจะคิดเหมือนกันคือไม่อยากให้ น้องคนนี้ขับไรเดอร์ นะ แม่เลี้ยงเดี่ยวจ้าม.5 กับม.2ม.5 กับม.2 นี่คือน้องสองคนกำลังเรียนม.5 กับม.2 ใช่ไหม เอา ผัวใหม่แต่เป็นผัวแก่อายุ49ไหมเจ๊เอาไหม อายุ49นะ แต่สมองเนี่ยปัญญาอ่อนกว่าม.5 กับม.2 เอาไหมเจ๊ <laughs> เอาไหมเจ๊มึงหาคนใหม่เอาไหม นะผัวอายุ49ไหมเจ๊นะแต่สมองแม่งน้อยกว่าม.5 กับม.2 เอาไหมเจ๊ ถ้ามึงเอานะเดี๋ยวกูลงมาสมัครเลย10 ปีที่ทิ้งไปไม่เคยส่งเสียลูกเดี๋ยวแป๊บนึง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  เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวกูเริ่มอ่านคอมเมนต์ก่อนนะ แป๊บนึงนะ กูชักจะไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง นอกจากช่องเนี้ยมันจะมีแต่ผู้หญิงแก่แล้วเนี่ยมันยังมีพวกบรรดาแม่ม่ายอยู่เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ นี่มันเป็นการรวมตัวของอะไรกันแน่เนี่ยฮะกูชักงงแล้วเนี่ย มีแต่คนแม่เลี้ยงเดี่ยวทั้งนั้นเลย นี่แม่ม่ายก็อยู่เต็มไลฟ์กูเลยเหรอเนี่ยฮะ ตกลงไลฟ์นี้นี่มีแต่ผู้หญิงแก่กับแม่ม่ายหรือไง โอ้ตายแล้วผู้ชายไปไหนหมดเนี่ยกูงงมากเลยเนี่ย ผู้ชายไปไหนเนี่ยฮะ ผู้ชายพอมาถึงเสร็จเมียตายอีกอ้าวกูพ่อม่ายอีก นี่เป็นการรวมตัวที่ไม่ได้นัดหมายกันเลยนะเนี่ย ฉันก็พ่อม่ายนะจ๊ะแต่ลูกไม่ติดจ้ะลูกติดอยู่ที่แม่เขา <laughs> ลูกไม่ได้อยู่ที่ฉันนะ เมื่อกี้พี่เดียขึ้นไปข้างบนเสียงมันเข้าพี่เดียก็เลยแบบเกรงใจแม่ๆเขาคุยกัน นะเตยเขาก็ วันนี้เขาก็มาเร็วนะร้านเปิดเที่ยงไงนะ เข้าใจป่ะ จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวไม่รู้อะนะทำหน้าที่ที่มันดีที่สุดอะแล้วผมก็เชื่อว่าคนที่อยู่ในไลฟ์ผมอะทุกคนทำหน้าที่ดีแน่นอนนะ นี่เรื่องจริง คนเราอะมันไม่รู้หรอก นะว่าจริงๆแล้วเนี่ย บทสรุปของการแต่งงานมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ กับการเป็นครอบครัวเสมอไปนะเว้ย พี่สังเกตนะเวลา พี่แต่งงาน จากคำว่าแฟนมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ย พี่รู้ว่ามันมีอันหนึ่งเว้ยที่มันเดินคู่กับคำว่าคู่ชีวิตคืออะไรป่ะ แม่คือคำว่าเพื่อน มันเริ่มจะลดระดับความรักกลายมาเป็นเพื่อนนะพี่สังเกตดีๆนะเว้ย นี่เรื่องจริง พี่ลองสังเกตตัวเองดูดีๆนะถ้าเกิดพี่ยังมีแฟนอยู่นะหรือยังมีสามีที่รักกันอยู่นะ มันจะเริ่มเป็นเพื่อนกันมากกว่าเป็นสามีภรรยานะ ถ้าเกิดดูจริงๆนะ ดูจากอะไรรู้ป่ะ พี่อยากรู้ไหมดูจากอะไร พี่อยากรู้ไหมดูจากอะไรแต่ผมไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องทะลึ่งนะ ผมไม่อยากมองให้เป็นเรื่องทะลึ่งนะพี่ฟังให้ดีนะเว้ย ตอนเป็นแฟนกันนี่นะ พี่กันหน่ำกันชิบหายเลย พี่กันหน่ำกันมากแต่พอพี่แต่งงานกันนะ เรื่องนี้แม่งเริ่มหายไปนะเว้ย100ปะลูกเมื่อวานถุงหนึ่งนี่ถุงหนึ่งเตยให้เขาใช่ เมื่อวานมาติดไปถุงหนึ่งแล้ววันนี้ถุงหนึ่ง จริงๆนะพี่ลองนึกดูดีๆนะผมเป็นผมกล้าพูดเลยผมเป็น ตอนที่ผมยังไม่แต่งงานเนี่ยแบบโอเคแต่พอผมแต่งแล้วเรื่องพวกนี้แม่งหายไปเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ พี่อยากรู้ไหมเพราะอะไร ไม่ได้ความผิดของผู้ชายและก็ไม่ใช่ความผิดของผู้หญิง มัน เริ่มจุดที่ไม่ใช่เรื่องของแฟน เรื่องของความสนุกเรื่องของเซ็กละ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างครอบครัวเว้ย มันเกี่ยวเรื่องของการสร้างครอบครัวจนมันลืมเรื่องพวกนี้ไปโดยที่เราไม่เคยรู้ตัวเว้ย ทักทายยามบ่ายค่ะ นี่เรื่องจริงนะ พี่สังเกตดูได้เลย มันจะกลายว่าเราอ่ะจะไปมุ่นเกี่ยวกับการทำมาหากินเพื่อจะสร้างครอบครัวเว้ยแต่พี่รู้ป่ะสิ่งเหล่านี้แม่งคือสิ่งที่ละเลย แม่งละเลยเว้ย จริงๆพี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะ เรื่องพวกนี้ดูเหมือนเป็น เรื่องธรรมดาแต่จริงมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะเว้ยจริงๆ